วันสถาปนากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี
ใช่ครับผม
ขึ้นสู่ปีที่ ยี่สิบสอง ใช่ไหมอืม
ใช่ครับผม โดยท่านพลอากาศเอกวิศรุตสุวรรณเนตรครับผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศครับสายงานกิจการพลเรือนและกิจการพิเศษเนี่ยก็ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีสงฆ์ครับเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ
อืม อืม
ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีครับก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบสอง ครับ
ครับ
โดยมีท่านพลอากาศโทประภาสสอนใจดีครับเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศให้การต้อนรับด้วย
ครับซึ่งก็จัดกันที่บริเวณลานด้านหน้าอาคารกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนะครับก็มีพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่พ่อปู่ทองคำนะครับพิธีสักการะรูปหล่อจำลองพระบิดากองทัพอากาศพิธีสงฆ์พิธีจุนเจิมท้าวสักกะเทวราชนะครับและพิธีอัญเชิญท้าวสักกะเทวราชประดิษฐานที่กรมกิจการพลเรือนทหารอากาศเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะอืม
ใช่ครับผม นะครับ
ครับ
โดยกิจการพลเรือนก็หมายถึงภารกิจที่เกี่ยวกับกองทัพอากาศครับทางด้านการเผยแพร่พระราชกรณียกิจการเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์งานด้านยุทธการครับและงานที่ไม่ใช่ด้านยุทธการครับ
อืม
ตลอดจนงานทางด้านขวัญและกำลังใจและสวัสดิการครับรวมถึงเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของกองทัพอากาศสู่พี่น้องประชาชนครับเพื่อให้เกิดการรับรู้และความเกิดความเข้าใจในภารกิจของกองทัพอากาศด้วย
อืมนะครับซึ่งนโยบายของท่านผู้บัญชาการอากาศนะครับเกี่ยวข้องกับงานด้านกิจการพลเรือนและประชาสัมพันธ์เนี่ยท่านก็ให้ไว้สามข้อนะฮะก็คือเรื่องแรกการประชาสัมพันธ์เชิงรุกและการสร้างเครือข่ายสาธารณะโดยข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับกองทัพอากาศเนี่ยต้องมีการสื่อสารสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผ่านเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ทั้งภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนที่จะนำไปขยายผลให้ประชาชนได้รับทราบและเกิดความเข้าใจที่ถูกต้องนี่คือข้อแรกนะฮะ
ครับผม ใช่ครับข้อที่สองครับการสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้กับพี่น้องประชาชนครับในภาวะปกติและในภาวะวิกฤตนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าใจและสนับสนุนในภารกิจของกองทัพอากาศนั่นเองครับ
ครับส่วนประการที่สามนะครับท่านผู้บัญชาการอากาศก็ให้ไว้ว่าคือว่าการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลด้านบรรเทาสาธารณภัยและการพัฒนาประเทศโดยใช้ยุทโธปกรณ์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนี่คือสาม
ครับผม
ประการสำคัญนะครับในนโยบายท่านผู้บัญชาการอากาศเกี่ยวกับงานด้านการพลเรือนนะครับนอกจากนี้ครับในปีนี้นะครับยังมีการจัดแสดงเทศกาลภารกิจงานด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการพลเรือนเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจด้วยนะอืมก็เมื่อวานก็คึกคักเลยนะหลายบูธเลยนะกี่กองเนี่ย
ใช่ครับผม ใช่ โอ้โหใช่ครับผม
แปดกองได้ไหม
แปดกองครับคนเยอะมากนะครับเมื่อวาน
ครับนะ